เช้ามืดวันนั้น หมู่บ้านหนองประดู่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา ไอน้ำเย็นเยือกยังคงอบอวลอยู่ตามท้องทุ่ง ลุงสมชายเกษตรกรผู้ผูกพันกับผืนนามาตลอดทั้งชีวิต จูงเจ้าทอง ควายตัวใหญ่ร่างกำยำ ไปที่ชายป่าข้างวัด เพื่อไถดินในแปลงใหม่ เจ้าทองตัวนี้แข็งแรงมาก แต่พักหลังมานี้มันมีท่าทางผิดปกติ ดวงตาของมันแดงก้ำและมักจะส่งเสียงคำรามขู่
ทุกครั้งที่เดินผ่านประตูวัดป่าสุขาวดี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในย่านนี้ ชาวบ้านเล่ากันว่า หลายเดือนมานี้ที่วัดป่าสุขาวดี มีเรื่องประหลาดขึ้นทุกคืน คนที่เดินผ่านไปมาจะได้ยินเสียงสวดมนต์ดังขึ้นกลางดึก ทั้งที่ไม่มีพิธีกรรมใด ๆ และบางครั้งก็เห็นเงาตะคุ่มคุ่มวูบวาบอยู่หลังพระพุทธ
พุทธรูปองค์ใหญ่ในโบสถ์ แต่เจ้าอาวาสหลวงพ่อเมธากลับบอกเป็นเพียงเรื่องของเวรกรรมทางวัด และเตือนชาวบ้านไม่ให้ใส่ใจ เช้าวันนี้เมื่อเข้าใกล้ลานวัด เจ้าทองก็หยุดกระทันหัน ดวงตาของมันเบิกโพลงจ้องเขม็งไปที่พระพุทธรูปปางมารวิชัย สูงเกือบ3 เมตรที่ตั้งอยู่กลางลาน ลุงสมชายยังไม่ทันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็คำรามก้อง
แล้วพุ่งหัวเข้าชนพระพุทธรูปอย่างแรง เสียงโครมดังสนั่นจนน่าขนลุก ฝุ่นคลุ้งกระจายไปทั่ว พระพุทธรูปแตกร้าวและพังทลายลงเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่ ลานวัดสั่นสะเทือนไปหมด ลุงสมชายตกใจสุดขีด ปล่อยเชือกแล้ววิ่งถอยกระทันหัน หัวใจเต้นรัว ท่ามกลางฝุ่นละอองที่คละคลุ้งนั้น มีกลิ่นเหม็นรุนแรงอย่างประหลาดโชยออกมา เป็นกลิ่นคาวคละคลุก
หนงปนกับกลิ่นซากศพที่เน่าเปื่อย เมื่อฝุ่นจางลง ทุกคนต่างยืนตะลึงนิ่งงัน เพราะใจกลางพระพุทธรูปที่แตกออกนั้น ปรากฏโลงไม้สีดำเก่าคร่ำครึ ภายนอกสลักอักขระโบราณ คล้ายอักษรขอม และในขณะที่ความเงียบปกคลุมอยู่นั้น หลวงพ่อเมธา เจ้าอาวาสก็วิ่งออกมาจากวัด ใบหน้าถอดสี จ้องมองโลงไม้นั้นตาไม่กระพริบ ท่านตะโกนก้องด้วยเสียงสั่นคลอ
หรือไม่ได้รับอนุญาตให้ใครแตะต้องพระพุทธรูป แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว ลุงสมชายในขณะที่กำลังตื่นตระหนก เผลอปัดเศษปูนที่แตกออกไปด้านหนึ่ง และภาพที่ปรากฏต่อหน้าเขาภายในโลงไม้นั้น คือร่างสีดำ ขดงอ คล้ายศพมนุษย์ที่แห้งกรัง เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วลานวัด เจ้าทองตกใจวิ่งหนีเตลิดลงไปในทุ่งนา ส่วนหลวงพ่อเมธาทรุดฮวบลง
เหงื่อกาฬไหลพราก ปากพร่ำสวดมนต์ไม่หยุด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวยิ่งกว่า คือแววตาของท่าน ไม่ใช่เพียงความกลัว แต่เป็นความตื่นตระหนกอย่างถึงที่สุด ราวกับความลับที่ท่านปกปิดมานานแสนนาน ได้ถูกเปิดเผยต่อสายตาโลกแล้ว ไม่ถึง1 ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ ข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านหนองประดู่ ชาวบ้านพากันหลั่งไหล
ลำมาที่วัดป่าสุขาวดีมากขึ้นเรื่อยๆ ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยใบหน้าซีดเผือด บางคนถึงกับพนมมือไหว้พระพุทธรูปที่พังลงมา พร้อมกระซิบกระซาบว่า หลวงพ่อแสดงปาฏิหาริย์แล้ว ต้องมีวิญญาณอาฆาตอยู่ในวัดนี้แน่ๆ ตำรวจท้องที่ได้รับแจ้งเหตุ และรุดมาอย่างที่เกิดเหตุทันที ร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นเพียงแค่
นำภาพเหตุการณ์ก็รู้สึกเย็นวาบไปตามไขสันหลัง พระพุทธรูปแตกร้าวครึ่งองค์ ล้มกลิ้งอยู่บนพื้น ท่ามกลางเศษปูน คือโลงไม้สีดำที่ยังคงสภาพเดิม กลิ่นเหม็นคาวจากข้างในพุ่งเข้าจมูก จนทุกคนต้องรีบใช้มือปิดหน้า หลวงพ่อเมธายังคงนั่งสุดอยู่หน้าประตูโบสถ์ก้มหน้านิ่ง มือสั่นเทาระหว่างลูบลูกประคำ เมื่อตำรวจเดินเข้าไปใกล้ สมศักดิ์
กัดถามว่า หลวงพ่อครับ รบกวนช่วยอธิบายหน่อย ทำไมในพระพุทธรูปถึงมีของแบบนี้ หลวงพ่อเมธานิ่งเงียบไปนาน ก่อนจะพึมพำเบาๆว่า อาตมาก็ไม่ทราบ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นเมื่อ3 ปีก่อน โดยแรงศรัทธาของพุทธบริษัทร่วมกันบริจาค อาตมาเพียงแค่ดูแล แต่กระแสเสียงที่สั่นเครือ และแววตาที่หลบเลี่ยมทำให้ทุกคนรู้สึกผิดสังเกต สมศักดิ์
ส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเปิดฝาโลง เมื่อฝาไม้ถูกงัดออก ทุกคนต่างกลั้นหายใจ ภายในคือศพที่เน่าเปื่อยอย่างรุนแรง เหลือเพียงชุดแม่ชีสีขาวชิ้นหนึ่ง เศษกระดาษขาดๆและสร้อยประคำไม้สีเข้ม ภาพสยองขวัญนนั้นทำให้ฝูงชนด้านนอกหวีดร้อง บางคนถึงกับเป็นลมล้มพับไปทันที ตำรวจรุ่นเก่าคนหนึ่งเปรยเบาๆว่า ศพนี้น่าจะอยู่
ในนี้มานานมากแล้ว อย่างน้อยก็หลายปี พื้นที่ถูกปิดล้อมทันที เจ้าหน้าที่นิติเวชถูกเรียกตัวมา ทุกคนในวัดถูกกักตัวไว้เพื่อสอบปากคำ ในตอนนั้นมีพระลูกวัดอีก3 รูปที่จำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อเมธา คือพระสมบัติ พระกิติพล และสามเณรเก่ง
เมื่อถูกถาม พระสมบัติกล่าวด้วยอาการตกใจว่า อาตมาเพิ่งมาบวชได้ปีกว่าๆ ได้ยินว่าพระพุทธรูป
องค์นี้สร้างตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเมธายังเป็นเจ้าอาวาสหนุ่ม ใครๆก็บอกว่าข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นศพคน หลังจากหลวงพ่อเมธาเป็นลมหมดสติไป ตำรวจต้องนำตัวท่านไปไว้ที่ห้องพักส่วนตัวในวัด เพื่อเฝ้าดูอาการ ไม่มีใครกล้าเดินจากไป บรรยากาศปกคลุมด้วยความเงียบงันที่หนักอึ้ง พระพุทธรูปโดยรอบโบสถ์ดูเหมือน
น่าจะจ้องมองลงมาด้วยความเคร่งขรึม และเย็นชา ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐาน สามเณรเก่ง เด็กน้อยวัยประมาณ 13 ปี ใบหน้าซูบผอม แววตาหวาดระแวง ค่อยๆเดินเข้าไปหาร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ เสียงของเขาพึมพำสั่นๆว่า นะครับ ผมรู้เรื่องนี้ สมศักดิ์หันกลับมามอง สบตาที่เต็มไปด้วยความกลัวของเด็กน้อย แล้วบอกว่า บอกมาเถอะ ไม่บอก
งวนกลัวเณรเก่ง กลืนน้ำลาย มือทั้งสองกำชายจีวรแน่น แล้วเล่าว่า 3 ปีก่อน ในคืนวันอาสาฬหบูชา มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในวัด คืนนั้น ผมกำลังนอนอยู่ที่กุฏิหลังวัด ก็ได้ยินเสียงใครบางคนร้องไห้อยู่ในโบสถ์ เป็นเสียงร้องเบาๆ เหมือนของผู้หญิง ผมแอบไปดู เห็นหลวงพ่อเมธายืนอยู่หน้าพระพุทธรูป แล้วข้างหลังมีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดสีฟ้า
กาบกุ้มกราบซ้ำๆ เณรเก่งหยุดพูด มองไปรอบๆ ราวกับกลัวใครมาได้ยิน แล้วเล่าต่อว่า ผมเห็นหลวงพ่อคุยกับเธอเสียงเบามาก เธอพูดว่า หนูทนไม่ไหวแล้ว หนูจะบอกความจริงทั้งหมด หลวงพ่อก็คุกเข่าอ้อนวอน จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงหวีดร้อง แล้วทุกอย่างก็นิ่งเงียบไป ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความสงัด มีเพียงเสียงฝนตกเปาะแปะที่นอกชาน ร้อยตำรวจโท
มดศักดิ์ถามต่อว่า เจ้าเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินออกจากวัดไหม เณรเก่งส่ายหัวบอกว่า ไม่ครับ เช้าวันต่อมา ผมถามหลวงพ่อบอกว่า เธอไปแล้ว แต่ผมได้ยินกลิ่นเหม็นประหลาดในโบสถ์ไม่กี่วันหลังจากนั้น หลวงพ่อก็สั่งให้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ บอกว่าฝันเห็นพระมาบอกให้นำมาประดิษฐานทันที ตั้งแต่นั้นมาบริเวณนั้นก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ใคร
เข้าใกล้คำบอกเล่าของสามเณรทำให้พระรูปอื่นๆในวัดถึงกับอึ้ง พระชราที่ยืนอยู่ข้างๆ ส่ายหัวไปมา แล้วรำพึงว่า พุทโธเอ๋ย ที่แท้ก็มีคนจริง ๆ หรือนี่ หมวดสมศักดิ์บันทึกข้อมูลอย่างเคร่งขรึม ก่อนสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารการสร้างพระพุทธรูปตามบันทึกของวัด พบว่าพระพุทธรูปถูกหล่อขึ้นในเดือนสิงหาคมปีนั้นเพียง1 เดือน
อ่อนหลังจากคืนวันอาสาฬบูชา ซึ่งเป็นความบังเอิญที่น่าขนลุก เมื่อตำรวจกลับไปสอบถามอีกครั้ง หลวงพ่อเมธาฟื้นคืนสติแล้ว ท่านนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาแดงก้ำ สมศักดิ์เดินเข้าไปถามด้วยเสียงเข้มว่า หลวงพ่อครับ ผู้หญิงที่สามเณรเก่งพูดถึงคือใคร หลวงพ่อเมธาสั่นเทา มือทั้งสองพนมเข้าหากัน แล้วตอบด้วยเสียงแหบพร่าอาตมาพูดไม่ได้
ถ้าพูดออกมาทุกอย่างจะพังทลาย แต่หลวงพ่อต้องพูด สมศักดิ์ย้ำ เพราะคนในพระพุทธรูปอาจจะเป็นเธอ หลวงพ่อเมธานิ่งไปครู่ใหญ่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ท่านเล่าว่า3 ปีก่อน วัดป่าสุขาวดียังเป็นสถานที่สงบเงียบ หลวงพ่อเมธาในตอนนั้นเป็นเจ้าอาวาสหนุ่มที่ชาวบ้านเคารพรัก เพราะความเมตตาเทศนาเข้าใจง่าย ใครๆก็เรียกท่าน
ว่าพระพุทธเจ้าหลวงแห่งหมู่บ้านหนองประดู่ กระทั่งวันหนึ่งช่วงต้นฤดูร้อน มีหญิงสาววัยประมาณ 25 ปีมาที่วัด เธอสู้ผอม ใบหน้าซีดเซียว แววตาเศร้าหมอง เธอแนะนำตัวว่าชื่อละลิน มาจากกรุงเทพ อยากมาพึ่งใบบุญวัดเพื่อสงบจิตใจ เมื่อได้ยินว่าเธอเพิ่งสูญเสียคนรัก และมีสภาพจิตใจไม่คงที่ หลวงพ่อเมธาจึงอนุญาตให้เธออยู่ชั่ว
งานในวัดตั้งแต่วันที่ละลินมา บรรยากาศในวัดก็เปลี่ยนไป เธอขยันขันแข็ง กิริยาอ่อนหวาน ทุกเช้าจะตื่นมากวาดใบโพธิ์ชงน้ำชาถวายพระ และดูแลอ่างบัวรอบพระพุทธรูป ใครเห็นก็เอ็นดู หลวงพ่อเมธาเองดูจะให้ความสนใจเธอเป็นพิเศษ สามเณรคนหนึ่งเล่าว่า ตอนกลางคืนหลวงพ่อมักจะออกมานั่งคุยกับละลินที่สวนหลังวัดเป็นเวลานาน บางครั้งก็สน
ธนาธรรม บางครั้งก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เคยมีคนเห็นทั้งสองคนจุดธูปสวดมนต์ด้วยกันใต้แสงจันทร์ ราวกับมีความลับบางอย่างร่วมกัน แต่เพียงไม่กี่เดือนต่อมาละลินก็เริ่มมีอาการประหลาด เธอไม่ค่อยออกไปไหน มักจะแอบร้องไห้คนเดียวในห้อง และไปก้มกราบพระพุทธรูปองค์เดิมอยู่นาน วันหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อเมธาเข้าไปหาเธอ ก็หลุดปากพูด
ออกมาว่า หลวงพ่อคะ หนูซ่อนไม่ไหวแล้ว หนูกลัวว่าบาปกรรมจะตามมา หลวงพ่อพยายามปลอบโยน แต่ละลินส่ายหัวแล้วบอกว่า หนูมีลูกกับหลวงพ่อแล้ว
คำพูดนั้นทำให้เมธาแทบสติหลุด ท่านอึ้งจนไม่เชื่อหูตัวเอง จากพระผู้ทรงศีล ท่านกลับตกหลุมพรางกิเลส จนก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ต้องห้าม ระหว่างสมณะและสตรี
หลายวันหลังจากนั้นลลินยังคงไม่ยอมจากไป เธอเฝ้าอ้อนวอนให้หลวงพ่อเมธายอมรับผิดต่อหน้าพระพุทธรูป และสละเพศบรรพชิตเพื่อออกไปใช้ชีวิตใหม่ร่วมกัน แต่เมธากลับหวาดกลัวการสูญเสียชื่อเสียง กลัวถูกตราหน้า และกลัวว่าวัดจะมัวหมองเพราะข่าวอื้อฉาว ท่านพยายามนิ่งเฉย และขอให้เธอปิดปากเงียบไว้
โดยรับปากว่าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย จนกระทั่งคืนวันอาสาฬหบูชา ลลินทนแบกรับความรู้สึกผิดต่อไปไม่ไหว เธอเดินเข้าไปในโบสถ์และขู่ว่าจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดให้ชาวบ้านรับรู้ ในความสิ้นหวังนั่นเอง การยื้อยุดฉุดกระชากได้เกิดขึ้น และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นลลินอีกเลย ร่องรอยทุกอย่างถูกลบเลือนจนหายลับ เหลือเพียงความเงียบงันที่ชวนให้ขนลุกภายในวิหาร พร้อมกับการตัดสินใจหล่อพระพุทธรูปองค์มหึมาทับลงบนจุดที่เธอเคยคุกเข่าอ้อนวอน วันต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดรุดมายังวัดป่าสุขาวดี เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด โบสถ์ถูกสั่งปิดตาย มีการกางเต็นท์อำพรางพระพุทธรูปที่แตกร้าว เพื่อเลี่ยงสายตาชาวบ้านที่มามุงดู บรรยากาศภายในวัดหนักอึ้งและเงียบกริบจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อเจ้าหน้าที่นิติเวชเปิดโลงไม้ออกอีกครั้ง แสงไฟส่องให้เห็นรายละเอียดที่น่าสยดสยอง ศพข้างในแห้งกรังจนติดกระดูก แต่ส่วนศีรษะยังคงเขาเดิม พร้อมเส้นผมที่ยาวพรุงพรัง
เป็นร่างของผู้หญิงจริงๆ ตามที่หลวงพ่อเมธาสารภาพ ชุดแม่ชีสีขาวแนบสนิทไปกับผิวที่แห้งเหี่ยว และระหว่างมือทั้งสองที่ประกบกันอยู่นั้น มีบางสิ่งซ่อนอยู่ เจ้าหน้าที่ค่อยๆแกะมือออก พบเศษกระดาษที่ถูกพับไว้อย่างบรรจง แม้จะเปื่อยยุ่ยตามกาลเวลา แต่ยังพอเห็นรอยหมึกสีม่วง ภายใต้กล้องขยาย ข้อความระบุว่า
ฉันไม่อยากหนีไปจากที่นี่อีกแล้ว หากใครพบฉัน โปรดบอกหลวงพ่อว่า ผลกรรมมาถึงแล้ว ลงชื่อด้วยลายมือที่สั่นไหวว่า ละลิน ทั่วทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน หมวดสมศักดิ์จ้องมองตัวอักษรนั้นด้วยสายตาเคร่งเครียด ก่อนจะเงยหน้ามองหลวงพ่อเมธาที่นั่งเหม่อลอยอยู่ริมระเบียง
เจ้าหน้าที่นิติเวชรายงานเพิ่มเติมว่า พบรอยหักผิดปกติที่นิ้วกลางมือขวา คาดว่าถูกหักขณะที่เหยื่อยังมีชีวิตอยู่ และมีร่องรอยการกระแทกอย่างแรงที่ทรวงอกและลำคอ หมวดสมศักดิ์จึงถามย้ำด้วยเสียงเข้มว่า หลวงพ่อครับ ผมขอถามตรงๆ ท่านเป็นคนฆ่าคุณละลินใช่ไหม หลวงพ่อเมธาก้มหน้าลง มือสั่นเทาขณะพนมมือขึ้น
น้ำตาไหลอาบแก้ม ท่านตอบด้วยเสียงแหบพร่าว่า อาตมาไม่ได้ฆ่าเธอ อาตมาแค่ต้องการให้เธอเงียบ จึงเผลอผลักเธอจนล้มลง ไม่นึกเลยว่า
ท่านเล่าทั้งน้ำตา ว่าด้วยความตระหนก จึงนำร่างของเธอไปซ่อนไว้ในแม่พิมพ์พระพุทธรูปที่กำลังหล่อ โดยหวังว่าหากพระพุทธรูปเสร็จสมบูรณ์ วิญญาณของเธอจะได้รับการปลดปล่อย หมวดสมศักดิ์กำสมุดบันทึกแน่น แล้วพูดเสียงกร้าวว่า แต่หลวงพ่อโกหก กระดาษในมือเธอพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้ไปไหนอย่างสงบ เธอตายด้วยความทรมานและคับแค้นใจ ทันใดนั้นคำพูดของหลวงพ่อเมธาก็ทำให้ทุกคนช็อก เมื่อท่านบอกว่า อาตมาไม่ใช่คนเดียวที่รู้เรื่องนี้ ท่านซัดทอดถึงหลวงพ่อเดชพระชลาวัย 70 ปี ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ว่าท่านคือผู้สมรู้ร่วมคิด เมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นห้องของหลวงพ่อเดช ท่านกลับนั่งนิ่ง สวดมนต์ ราวกับรอเวลานี้มานาน ท่านยอมรับว่าตนเป็นคนคุมงานหล่อพระ และเมื่อตอนที่เทปูนทับศพ ท่านได้ยินเสียงร้องไห้ชัดเจนว่าเธอยังมีชีวิตอยู่คำสารภาพที่ว่าลลินถูกฝังทั้งเป็นทำให้ตำรวจทุกคนถึงกับอึ้งไปตามๆกัน หลังจากความจริงเรื่องแรกถูกเปิดเผย ตำรวจยังพบเบาะแสที่ซับซ้อนกว่านั้นในพระพุทธรูปอีกองค์
ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมาประท้วงที่หน้าวัดด้วยความโกรธแค้นและเสียใจ เจ้าหน้าที่พบเศษผ้าสีแดง สลักอักษรโบราณ พันรอบกระดูกในส่วนที่พระพุทธรูปแตกร้าว พร้อมแหวนทอง สลักอักษรว่า TN สารวัตรพงษ์หัวหน้าทีมสืบสวน สงสัยว่าอาจเป็นศพของอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อเงิน ที่หายสาบสูญไปเมื่อ 15 ปีก่อน
ต่อมาตำรวจได้เรียกหลวงพ่อไตรรัตน์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันมาสอบปากคำ แม้ท่านจะดูสงบเย็น แต่แววตากลับแฝงความอำมหิต เมื่อเห็นแหวนทอง มือของท่านก็สั่นจนลูกประคำขาดกระเด็น ในนาทีนั้น สามเณรน้อยวิ่งมาบอกว่า พบพระพุทธรูปอีกองค์ในวิหารบูรพาจารย์ที่ร้าวออก และข้างในมีกระดาษระบุว่า ความจริงซ่อนอยู่ใต้พื้นโบสถ์
หลวงพ่อไตรรัตน์ถึงกับหน้าถอดสี และยอมจำนนต่อหลักฐาน คืนนั้นตำรวจทำการขุดพื้นโบสถ์จนพบกล่องไม้ที่บรรจุจีวรเก่า และรูปถ่ายของหลวงพ่อเงินคู่กับหลวงพ่อไตรรัตน์ หลวงพ่อไตรรัตน์ยอมรับว่า ตนเองยักยอกเงินวัด แล้วถูกหลวงพ่อเงินจับได้ จึงพลั้งมือฆ่าปิดปาก และนำศพซ่อนไว้ในพระพุทธรูป
และลลินคือพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงกลายเป็นเหยื่อรายต่อมาที่ถูกนำไปซ่อนไว้เพื่อรักษาความลับ ท่านยังให้การซัดทอดถึงเสี่ยชัย นักธุรกิจผู้มีอิทธิพล ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คอยบีบบังคับให้ท่านทำความผิดนี้ ในที่สุดตำรวจสามารถจับกุมเสี่ยชัยได้ที่คฤหาสน์หรู ผลการตัดสิน หลวงพ่อไตรรัตน์ถูกจำคุก 20
ปี และเสียชัยถูกจำคุก 15 ปี คดีนี้กลายเป็นข่าวสะเทือนขวัญไปทั่วประเทศ ที่ความโลภและความกลัวนำไปสู่โศกนาฏกรรมใต้ร่มกาสาวพัสตร์ในพิธีขอขมาครั้งสุดท้าย หลวงพ่อไตรรัตน์คุกเข่าต่อหน้าพระประธาน ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา พร้อมพึมพำว่า ขอพระพุทธองค์ทรงเป็นพยาน อาตมาได้ชดใช้กรรมแล้ว
ชาวบ้านต่างพากันร่ำไห้เสียใจที่ต้องกราบไหว้รูปจำลองที่ซ่อนเร้นอาชญากรรมมานานหลายปีอย่างน่าสลดใจ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมกันมาจากที่ไหนบ้างครับ ส่งเสียงทักทายกันหน่อยนะ
ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่ได้ฟังไปครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและให้บทเรียนเรื่องเวรกรรมได้ดีมากเลยใช่ไหมครับ ใครมีมุมมองไหนอยากแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ
ผมขอภาวนาและขออวยพรให้ผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ ขอให้พบเจอแต่ความราบรื่น ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยสันติสุขตลอดไปนะครับ
ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆ หรือเรื่องราวลี้ลับที่อยากแบ่งปัน อย่าลืมนำมาเล่าให้พวกเราฟังบ้างนะครับ จะเรื่องสั้นหรือเรื่องยาวก็ได้ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังไปพร้อมกันครับ